ยุ้ยญาติเยอะลุยฟ้องหยองลูกหยีอีก ห้าแสน บาท หลังถูกศาลตัดสินจำคุก จากข่าวศาลตัดสินจำคุก หก เดือนหยองลูกหยี หลังเจ้าตัวรับสารภาพหมิ่นประมาทยุ้ยญาติเยอะ นักร้องลูกทุ่งดัง โดยกรณีที่หยองลูกหยีได้ไลฟ์เชิงเสียดสีพูดจาหมิ่นประมาทยุ้ยญาติเยอะ เป็นนักร้องตกยุคไม่มีงาน ทำให้ยุ้ยได้รับความเสียหายเสื่อมเสียชื่อเสียง จนเกิดเป็นกระแสข่าวใหญ่และล่าสุดทางด้านยุ้ยญาติเยอะก็ได้จ่อฟ้องหยองลูกหยีอีก ห้าแสน บาท เหตุยังติดใจค่าเสียหายในส่วนแพ่ง ในทางทนายเกิดผล ทนายคนดังได้โพสต์ผ่านทางเฟซบุ๊กว่า หยองลูกหยีรับสารภาพในชั้นพิจารณาของศาลในจังหวัดนนทบุรี กรณีหมิ่นประมาทยุ้ยญาติเยอะ จำเลยรับสารภาพต่อศาลและวางเงินบรรเทาความผิด หนึ่งหมื่น บาท ศาลพิพากษาจำคุก หก เดือน ปรับ หนึ่งหมื่น บาทและโทษจำคุกให้รอลงอาญา ทางนี้ยุ้ยญาติเยอะยังติดใจค่าเสียหายในส่วนแพ่ง เตรียมฟ้องร้องอีก ห้าแสน บาท ย้อนกลับไปต้นเหตุของคดีความเมื่อวันที่ หนึ่ง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ทางหยองลูกหยีตลกชื่อดัง ได้ไลฟ์ผ่านทางเฟซบุ๊กพาดพิงยุ้ยญาติเยอะ ดูถูกหมิ่นด้วยวาจาว่าเป็นนักร้องตกยุคไร้งาน ต่อมาทางยุ้ยก็ได้เข้าแจ้งความเอาผิดหยองลูกหยี ในข้อหาหมิ่นประมาทด้วยการโฆษณา หรือดูหมิ่นด้วยการโฆษณาแม้ว่าต่อมาทางหยองจะได้ออกมารับผิดชอบ และพร้อมขอโทษกับสิ่งที่พูดจาใช้คำรุนแรงไป แต่ทางยุ้ยญาติเยอะไม่รับคำขอโทษ